หลังจากที่เขาจับพระเยซูคริสต์เจ้าไปตรึงบนไม้กางเขนก็มีคนกล่าวคำหยาบช้าต่อพระองค์วันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบท27ข้อ38ถึง44ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำหยาบหยามต่อพระคริสต์บนกางเขน ผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับคราวนั้นเขาเอาโจรสองคนตรึงไว้พร้อมพระองค์ข้างขวาคนหนึ่งข้างซ้ายคนหนึ่งฝ่ายคนทั้งปวงที่เดินผ่านนั้นก็กล่าวเหยียดหยามพระองค์สั่นศีรษะเยาะเย้ยว่าเจ้าผู้ทำลายพระวิหารและสร้างขึ้นใน3วันน่ะจงช่วยตัวเองให้รอดถ้าเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าจงลงมาจากกางเขนเถิดพวกมหาปุโรหิตกับพวกธรรมจารย์และพวกผู้ใหญ่ก็เยาะเย้ยพระองค์ว่าเขาช่วยคนอื่นให้รอดแต่ช่วยตัวเองให้รอดไม่ได้เขาเป็นกษัตริย์ของชาวอิสราเอลขอให้เขาลงมาจากกางเขนเดี๋ยวนี้เถิดเราจะได้เชื่อถือบ้างเขาได้วางใจในพระเจ้าถ้าพระองค์พอพระทัยในเขาก็จะช่วยเขาเดี๋ยวนี้ด้วยเขาได้กล่าวว่าเขาเป็นพระบุตรของพระเจ้าถึงโจรที่ถูกตรึงกับพระองค์ก็ยังกล่าวคำหยาบช้าต่อพระองค์เหมือนกันตอนนี้จะสังเกตว่า เขาเยาะเย้ยกล่าวคำหยาบช้าถึงพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยวิธีต่างๆนั่นเป็นเพราะอะไรครับการที่หนึ่งครับเขาไม่เข้าใจพระดำรัสของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสในข้อ40ว่าพระองค์จะทำลายพระวิหารแล้วก็สร้างขึ้นใหม่ใน3วันหมายถึงตัวพระองค์เองนะครับซึ่งหมายถึงตอนนั้นเป็นเหตุการณ์หลังจากที่พระเยซูคริสต์เจ้าคว่ำโต๊ะแลกเงินนะครับในยอห์นบท2ข้อ19พระองค์บอกว่าพระองค์จะทำลายพระวิหารและเป็นขึ้นมาจากความตายพระเยซูคริสต์เจ้าตกตรัสอย่างนั้นเนี่ยนะครับพวกพ่อค้าผู้ปุโรหิตหลายคนก็จะเกิดความเกลียดพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะพระองค์ทรงทำให้พวกเขาเสียหน้าแต่ก็ตามพวกเขาเองไม่เข้าใจพระดำรัสของพระองค์จำไว้นะครับหลายครั้งทีเดียวที่เราไปประกาศพระนามพระเจ้าและคนหยาบหยามพระเยซูอันที่หนึ่งเลยครับเพราะพวกเขาไม่เข้าใจเราเองต้องยอมรับว่าพวกเขาไม่เข้าใจพระดำรัสของพระเจ้าว่าเป็นยังไงเพราะเขาจึงดูถูกว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้นเป็นสิ่งงมงายไร้สาระอันที่สองครับเพราะความอิจฉา ในข้อ41 42พวกเขาเยาะเย้ยพระเยซูถ้าเราอ่านไปข้อ18เราจะรู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าถูกจับด้วยความอิจฉาใช่ไหมครับแต่คนเหล่านี้ครับเยาะเย้ยพระเยซูว่า เขาช่วยคนอื่นได้แต่ช่วยตัวเองไม่ได้พวกเขาเห็นอยู่ว่าพระองค์ช่วยคนได้มากมาย แต่เขากลับดูถูกพระเยซูว่าพระองค์ช่วยตัวเองไม่ได้เขาหารู้ไหมว่าพระเยซูไม่เคยใช้ฤทธิ์อำนาจเพื่อจะทำร้ายคนอื่นเลย แต่พระเยซูใช้ฤทธิ์อำนาจเพื่อช่วยคนอื่นเสมอมันเป็นวิธีการของพระองค์พระองค์ไม่ได้เอามาเพื่อช่วยตัวเองแต่เพื่อช่วยคนอื่นวันนี้มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับถ้าเรารู้ว่าคนอิจฉาเราแบบที่พวกปุโรหิตทำเนี่ยนะครับคนอิจฉาเราเราอย่าไปหวังอะไรจากพวกเขามากนะครับแค่ขอความอดทนจากพระเจ้าอย่าไปหวังว่าเขากลับใจเพราะบางคนไม่ยอมที่จะกลับใจนะครับขอให้พระเจ้าทำงานในใจของเขาเองแล้วกันนะครับประการที่3ก็คือเพราะนิสัยชอบยั่วยุในข้อที่43 44เนี่ยเราจะรู้ว่าเขายั่วยุว่ายังไงครับเขาไว้ใจในพระเจ้าถ้าพระองค์พอพระทัยเขาก็ช่วยเขาเถิดนะฮะ จำได้ไหมครับเขายังบอกว่าด้วยเขาได้กล่าวว่าเขาเป็นพระบุตรของพระเจ้าคำคำนี้เนี่ยนะครับคุ้นไหมครับ ก็คือตอนมัทธิวบทที่4ข้อที่3มัทธิวบท4ข้อที่6ตอนซาตานมาหาพระเยซูแล้วก็บอกว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรพระเจ้าก็ทำอย่างนี้สิจากก้อนหินให้กลายเป็นขนมปังแล้วก็บอกว่าถ้าเป็นบุตรพระเจ้าโจรลงมาจาก หลังคาพระวิหารสิเดี๋ยวทูตสวรรค์จะมารองรับเป็นชอบยั่วยุเหมือนใครครับเหมือนซาตานจำไว้นะครับวิธีการยั่วยุไม่ใช่ของพระเจ้าวิธีการยั่วยุคือวิธีการของซาตานนั่นเองเราจะทำตัวแบบนี้นะครับนะฮะเพราะเรารู้ว่าคำหยาบหยามเนี่ยนะครับมันก็มาจากนิสัยที่ชอบยั่วยุและการยั่วยุก็มาจากซาตานจำไว้นะฮะถ้าเราชอบยั่วยุคนอื่น นิสัยซาตาน นะครับข้อ4ครับก็คือเพราะทำโดยสันดานของเขานะที่เขายั่วยุก็เพราะสันดานของเขาข้อ44โจรบนไม้กางเขนเขายั่วยุพระเยซูทั้งที่เขาเองก็ถูกตรึงเหมือนกันบนกางเขนแต่เขากลับยั่วยุพระองค์มันมีโจร2คนในลูกาบท23คนหนึ่งยั่วยุอีกคนหนึ่งก็กลับใจวันนี้โดยสันดานของเขาก็เป็นคนประเภทนั้นอยู่แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าบางคนทำอะไรลงไป ก็ยากครับที่จะรู้ว่าตัวเองผิดเพราะอะไรครับมันเป็นสันดานของเขาเขาจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นยังไง ดังนั้นเองวันนี้เราได้พูดถึง4ประการด้วยกันว่าคนที่กล่าวคำหยาบช้าต่อพระเยซูบนกางเขน1ครับ เขาไม่เข้าใจพระดำรัส2เขาอิจฉา3เขาชอบยั่วยุอาการที่4เขาทำชั่วโดยสันดานดังนั้นเองถ้าเราถูกใครทำอะไรนะฮะอย่างไม่ถูกต้องเราต้องตั้งคำถามได้ว่าคนประเภทนี้เป็นยังไงเขาไม่เข้าใจจริงๆหรือเปล่าเขาอิจฉาหรือเปล่าเขาชอบยั่วยุหรือเปล่าเขาชอบทำชั่วโดยสันดานหรือเวลาเราไปประกาศพระนามพระเจ้าเราถูกกลั่นแกล้งเราถูกเยาะเย้ยก็คิดได้ทั้ง4อย่างนี้แหละครับเขาไม่เข้าใจเขาอิจฉาโดยสันดานเขาชอบชั่วยุอยู่แล้วแล้วก็ทำชั่วโดยเป็นปกติของเขา ดังนั้นเองถ้าเป็นแบบนี้เราเองก็จะอดทนแล้วก็ทำงานพระเจ้าต่อไปไม่ต้องไปใส่ใจเขามากนะครับขอพระเจ้าเมตตาเราเจริญพรครับ